สวัสดีครับ เราพาเจ้าตัวเล็กครับมาเที่ยว Night Safari ครั้งแรกครับ เป็นการอยู่ในสวนสัตว์ที่ยาวที่สุดครับ ตั้งแต่ช่วงกลางวันมาจนถึงหัวค่ำเลยครับ ก็มีกิจกรรมอะไรบ้างก็อยากให้ทุกท่านได้เห็นภาพการเข้ามาเยี่ยมชมสวนสัตว์ Night Safari ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ กับการพาลิงมาเที่ยวครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกของเขาเช่นกันครับ ในการที่มาเยี่ยมชมสวนสัตว์ที่มีการนั่งรถรางป้อนอาหารสัตว์จากมือนะครับ โดยสัตว์นั้นเนี่ยเขาก็จะยื่นปากมากินกับมือเลยกับรถรางเลยครับ แล้วก็มาชมโชว์การแสดงเสือครับ เสือที่นี่เขาชื่อว่าน้องเอวาครับ แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ใช่น้องแล้วนะครับเขาตัวใหญ่มากๆครับ แล้วก็ยังมีสัตว์อื่นๆมากมายครับ ก็อยากให้ทุกท่านมาเยี่ยมชมนะครับ ว่าถ้าพาลูกมาที่ Night Safari จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง จะเจอสัตว์อะไรบ้างครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปพร้อมๆกันครับ
ถึงแล้ว Chiang Mai Night Safari ทำไมเราไม่มากลางคืนล่ะเนี่ย
ไม่อยู่ถึงกลางคืน
อยู่ถึงกลางคืนเลยเหรอ ในนี้มีอะไรให้กินไหมเนี่ย
มีจ้า Tiger Show มีตอนบ่าย 3
อืม
นี่ป่ะตัวนี้เหรอ มาดากัสการ์ชื่ออะไรนะอเล็ก อเล็กก็เป็นสิงโต มาริก็ยืน นี่ไงคนนี้น้องเอวาใช่ไหม นี่ไง แกถ่ายรูปไหมอันนี้หันหน้ามาแม่
เรียบร้อยนะครับผมขออนุญาต เคลื่อนรถนะครับ สวัสดีครับนะครับยินดีต้อนรับนั่งรถโซนPredator นะครับ รอบนี้ก็จะมี สัตว์ที่หลากหลายอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็บรรยายทั้งอังกฤษและไทยสลับสับเปลี่ยนกันไปนะฮะในจุดแรกในส่วน
Jackal. So these predators can be found in many parts of the world as well. Like in Thailand here, they don't they are ก็จะเป็นบ้านมาไซนะครับเป็นกระโล On your right hand side, this is a herbivore. They are cows, the bull, three bulls. This is Watusi or Ango Watusi, native to like Africa, of course, Sudan and South Sudan. The biggest one was found weighing 45 kilogram each. So, and the circumference of the horns measuring around 93 centimeters. That's so ชนิดหนึ่งอีกนะครับ นิ้วลิงนิ้วลิงนะครับ Part of the antelope native to Africa, they are red lechwe. This is a red lechwe's horn can be found early in males like this. So female, they don't have any horn at all. Can you see the
เจ้าเลชเวแดงนั่นเองนะครับ ก็คือเลชเวนะฮะมีเขาเฉพาะเพศผู้จมูกเขาเล็กน่ารักมากๆนะครับก็จะเหมือนกับรูปหัวใจเลยนะเลชเวจะมีกีบเท้าที่ยาว แล้วก็แบบยืดหยุ่นนี่อยู่ใกล้ๆฮะเวลามันยืนนะครับกีบเท้าเขา Look at the hoof, look at the hoof. It's spread out like this because these animals adapt themselves to flee in the water to escape from the predators try to hunt them. นะฮะสังเกตเล็บหรือว่ากีบเท้าหรือกีบตีนของเขานั้นจะฉีกออกจากกันนะครับ เพราะว่ายืนอยู่ในโคลนไม่จมลงไปเยอะนะครับทำให้สัตว์เหล่านี้สามารถที่จะ
For these colors, just white, they are not kind of the albinism.
ปรับ
This is the leucism. And the normal color on your right hand side, this is the African lion. Male lions, they got so big and muscle body and surrounded the head surround by the
นะครับไม่แน่ใจว่าวันนี้เขาจะสื่อสารผมกลับหรือเปล่า
male.
Could you please fly me back? Answer me back, come on. Thank you, buddy. You still alive? Thing on this earth. These are the smallest one who can weigh around like 36 or 62 kilogram. That's it. All right, sit or stand up, buddy. Come on, trunk up. There you go. นี่นะครับนี่ก็คือเจ้าหมีหมานะครับเป็นหมีที่มีของกวาง
Shooter.
อันนี้จะเป็นกวางชิกะนะครับ เป็นกวางของญี่ปุ่น ใช่ มีแค่ตัวเดียวนะ มีแค่ตัวเดียวนะครับ มาจากทางนาระ มาจากทางวัดโทได Temple นะครับ นี่เป็นmessenger ของ the god in Shintoism นะโดยประมาณ ใน religion ส่วนใหญ่
Hot like this is rough, tough day for the tiger, so they need water. Like we prepare the puddle. So like the puddle right over there. So the tiger gonna soak himself in the water like this. Tiger good at swimming. And even soak the whole body's in the water to keep cool.
ไม่นานนะครับก็ได้เป็น
Indian myna, there is an Indian myna. She's standing on the deer back, so their life depend on each other. So if deer wanna live without ticks or maybe like a flea, they need to ask the Indian myna to help them to eat it and clean the whole body. So they're able to live without like itches, bugs or beetles like try sucking their blood.
เตียง มีgolden tabby tiger นะครับ golden tabby tiger อันนั้นจะเป็นสามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมสีที่สัตว์ของเขาในการเดินได้
ก็สามารถ ชม
มาดู
นะครับเดินรอบสระ
ไอมีตัวอะไรบ้างเอ่ยขวามืออ่ะขวามือขวามือนะครับผม on your right hand side อันนี้ก็คือเจ้าไนอาล่านะครับไนอาล่าหรือเนียล่าครับแอนทิโลปที่มีเขาเฉพาะตัวผู้เช่นกันนะครับนกกระสานะอันนี้เป็น painted stork
นะครับถัด มาก็จะเป็นหมีควาย
Asian black bear. Hello there.
นี่นะฮะก็จะเป็นเจ้าหมีควายนะฮะ Asian Black Bear นี่คือว่าใหญ่ที่สุดในบ้านเรานะครับ
So living in Thailand here, they are the biggest bear.
นะ ครับ Equine Family ก็จะประกอบไปด้วยพวกลาพวกม้าต่างๆ แล้วก็ทั้งม้าลายด้วยนะครับ สามารถที่จะแต่งงานกันได้นะครับ แต่อาจจะไม่ได้สามารถที่จะสืบทอดลูกต่อไปได้นะครับ มี Nature Donkey นั่นเองนะครับผม <laughs> อันนี้เป็น Donkey นะก็ native
Not
ที่ใน เขต
make a big sound like a tiger, a lion, but they actually roars like domestic cat.
Behind, standing over the cliff over there, the same color as the cliff, these guys are mountain goat of Asia, Thailand, Myanmar, Cambodia. They climb really high, 4,000 meters above the sea. คือพี่กวางผาเนาะ พี่กวางผาเนาะ คือเป็นแพะภูเขานั่นเอง เมื่อก่อนคนไทยเราก็ล่าเขาเนาะตัดคอเลย เอาตัวมาต้มสกัดน้ำมัน น้ำมันเลียงผาชื่อว่าสมานแผลสมานกระดูกได้ แต่ตอนนี้ทำไม่ได้และผิดกฎหมายนั่นเอง
The serow, these two over here, highly expensive in Thailand. I mean, traditional medicine. Back in the old days, Thai people would hunt them down, cut their throat, extract the fashionable looking over there.
Really fashionable
He's got the long mane from his throat down to his foreleg. Literally have no idea why he's called sheep. He is a mountain goat. The first three, they were all mountain goat, but this one from Northern African countries.
เนาะ เขาเนี่ยจะทนอากาศร้อนอากาศหนาวได้ดีกว่าพี่วัวพี่ควายเยอะ
American bison on the left-hand side, only one of them to be seen. Oh, and another baby over there. I think the rest of them are hiding in the backside sanctuaries. I can see the shadows.
พี่กวางชิกะจากญี่ปุ่นนั่นเองอะเด็กๆแครอทยื่นลงไปเลย แล้วก็แกว่งนิดนึงเนาะ
Hold out the carrots and you wave it a little, and she would come and eat from your hand. Oh, yum. Thank you. Thank you. The orange one with the white dots, the Sika deer. The one with the plain brown coat, the Rusa deer.
ไม่เป็นดาวอยู่ด้านหน้าไม่ใช่
สุดหล่อด้วยให้สุดหล่อด้วย สุดหล่อยังไม่ได้กินเลย โอเค เออถ้าขึ้นรถมาได้ก็ขึ้นแล้ว I mean, if he can get on the tram, he will, he would definitely. Thank you. You can touch them and pet them too.
เราจะรู้ว่าเขาอ่อนเพราะว่ามันเป็นสีชมพูมี texture กำมะหยี่อ่ะมีลูกแฝดด้วยน่ะเนาะสองตัวนั้นชื่อกาสลองสองปีนั่นเอง
ตาบอดสีนั่นเองตัวแทนหมู่บ้านรอด
เป็นแฟนกันด้วยนะ
The gaurs, Indian gaurs, Indian bisons, these two are the largest cow in the world. They weigh around 1,300 kilograms. So heavy. The boyfriend and the girlfriend, actually, boyfriend is under the roof, girlfriend is outside. I mean, if you can see them pretty clearly, you
ขนาด ใหญ่หน้าเหมือนกวางคอเหมือนม้าแล้วตัวเหมือนวัวเลยด้วยนะ แต่ไม่ใช่ทั้งสามอย่างเลยเป็นแอนทิโลปนั่นเอง ใส่ถุงเท้าขาวดำด้วย
The nilgai on the left-hand side, these guys are large antelope from India.
ไหนยื่นให้ดูหน่อยดิ
Super sexy over there is the male. He's got a muscular buildings, orange coat, large size body. I mean, what a shoulder you have. <laughs> Bicep, tricep. Doing weightlifting, I see. And the female are the gray one, smaller.
ตัวเมียจะตัวเล็กเนาะตัวสีเทาๆที่สัตว์ส่วนใหญ่โซนนี้เนี่ยเราดูเพศเขาได้เลย ขวามือซ้ายมือเดินไปเดิน มาก็คือพี่นกอีมู
Ostrich, but they're like ostrich, smaller, two totally different species.
นกอีมูเนาะเด็กๆที่เราเห็นเนี่ยดูเผินๆเนี่ยเหมือนนกกระจอกเทศเลยแต่ว่าไม่ใช่สายพันธุ์เดียวกัน
Animal, hello,
หน้าเขาจะดำๆ
the white rhinos. Of course, the first one with the sexy butts over here, she is the female, 22 years old. And the second one, 30 years old, Mr. Horn.
ตัวแรกชื่อพี่กอย่าเนาะอายุ 22 ปี ตัวที่ 2 ชื่อพี่ฮอนอายุ 30 กว่าปีแล้ว ก็คือถ้าฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยแก่ แต่ว่าสำหรับพี่แรดขาวเนี่ย 20 ปีขึ้นไปคือแก่แล้วเนาะ มีลูกไม่ได้
คือเป็นงูแล้วเนาะ ดูหน้าค่ะ หน้าตาน่ารัก เป็นทั้งสัตว์นักล่าแล้วก็โดนล่าด้วยขาสั้นๆเนาะ แต่ว่าวิ่งไวมาก เด็กๆลองหาสิเขาไม่มีอึสักก้อนเลยเพราะว่ากินอึตัวเองไปแล้วด้วย รีไซเคิล กินจุกินจุกินได้ทุกอย่างเลยเนาะไม่ไหวเลย พี่จระเข้พี่สิงโต ซ้ายขวาเลย wildebeest the wildebeest quite famous from documentary.
ม้าลาย
No, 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 not yet.
โอ้ยมีหลายตัวมีลูกนะ หลายตัวท้องด้วย
Oh, she's pregnant. Look at that one. Big belly. I think she's gonna give birth next month.
ท้องเนาะตัวซ้ายมือเนี่ยพุงป่องๆตัวนั้นเลย เดือนหน้าเดี๋ยวคลอดละเขาท้องประมาณ 13 เดือนอ่ะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ โยนให้ได้นะ โยนอาหารได้ You can throw the veggies but do not hand feed. And lots of baby zebras. I think they know that we're here.
ต้องอยู่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง do not throw.
อ่ะเด็กๆยืนรอได้เลยเนาะ
ยื่นไปยื่นไปลูกไม่โยนนะ
มาละอ่ะเดี๋ยวพี่คนขับจะป้อนโชว์ให้ดูเด็กๆไม่ต้องกลัว สามารถป้อนแบบนี้ได้เลยอ่ะรอดูรอดูงามนี่ไงเป็นไงอ่ะยื่นป้อน
ไม้ในปากด้วยเนาะ These two are male giraffes.
ขอกล้วยอันนึงเออเอ้ยเด็กๆ เอาใหม่เอาใหม่ให้แนวนอนให้แนวนอนเออ
แม่หันมาหาแม่
Well, usually they should be left and right, but I think
Oh, another one, another one. โอ้โห
the new hair, that's why.
อร่อย มาก
They look a little bit like chicken, but right now regrowing the new hair. The male are the black ones over here.
นี่ไงเข้ามาหาเราแล้ว โอ้โห And the male look like they are wearing black lip red lipsticks too. ตัวผู้นะตัวสีดำตัวใหญ่กว่าพี่นกอีมูเยอะเลยเนาะ
Hand side.
อ่ะเดี๋ยวเรา
These guys are the tallest antelope of Africa. Extremely long legs.
กูดูใหญ่อะขวามือก็มี ขวามือเนี่ยตรงนี้เราป้อนได้นะ แต่ว่าเด็กๆยักษ์ชื่อป้ากอม
แต่ว่ายังไม่มีสามีก็เลยยังไม่มีหลานให้เราอุ้มนั่นเอง <laughs> น้องสาวออกเรือนไปก่อนละ ตัวจะไม่ใหญ่แล้วก็ขี้อาย
Stand up if you cannot see. เด็กๆยืนดูได้เลยเนาะ โอ้โห ชื่อพี่แตงโมพี่แตงกวาด้วยอะโยนลงให้ได้นะ โยนลงไปได้เลย You can throw if you want.
These two are two females. Extremely large. These two are the third largest.
น้ำไม่รู้ พี่ก้ามเหมือนแม่จริง
Oh, look at that. Long teeth.
เขาโชว์ที่ด้านหลังมีโยน เด็กๆขี่หลังพี่ม้าได้ด้วยนะ หลังจากจบโชว์อ่ะโซนสุดท้ายซ้ายมือวัววาตูซี่
Watusi cows on the left hand side. They look a little bit scary, but these guys are friendly cows, domesticated cattle of the Africa.
ของคน ภาคเหนืออยู่ ซ้ายมือมีพี่วัวแดง เออตัวผู้ตัวผู้จะเหมือนพี่วัวกระทิงเลย เป็นสายพันธุ์ใกล้ๆกันเนาะใส่ถุงน่องเหมือนกันด้วย The red cows or the banteng, wild cattle of Asia, like the goats, wearing white stockings, really fashionable. มีไก่แจ้ด้วย มีไก่แจ้มากินอึพี่วัวป่ะมากินอึพี่วัวแดง
แล้วตามด้วยไปที่สองกันเลยนะคะที่มีชื่อว่าอันดา และก็เดมอันดาซึ่งเป็นชายเดี่ยวอันดาและก็แทบและ บายบายทีนี้อันดานี่คือความสามารถของอันดานะคะแล้วนะคะว่าเป็นไหนค่ะนีโม และนี่ก็คือแปรงค่ะที่ได้ The Blush นีโมนั้นชอบลูกมือของเราแปรงขนให้ทุกวันกันเลยนะคะ ประโยชน์ของการแปรงขนคือให้สิงโตมีความผ่อนคลาย อีกทั้งเป็นการช่วยเช็คเมลกันเลยนะคะ โดยวัสดุอุปกรณ์ที่ทำเป็นไม้ไผ่และการขนนกตามธรรมชาติ ไม่เป็นอันตรายใดๆต่อสัตว์ค่ะ ด้านหน้ามีชื่อว่าออร่าโดยจุดเด่นของออร่านั่นก็คือการกระโดดข้ามต่อไม้ The first one running out from the front is Aura. The first performance of Aura is to jump on the tree stump. Body of one tiger on the same characteristic of Bengal tiger. และต่อไปเราจะมารอลุ้นกันเลยค่ะออร่าเหยื่อและทรงตัวได้ดีกันมากๆเลยนะคะนั่นก็คือคีราและคีราก็จะกำตามออร่าเข้าไปด้านในกันเลยค่ะ เยี่ยมกันมากๆเลยค่ะคีรา ไว้รอบหน้าเราค่อยมาเดินทรงตัวกันใหม่เลยนะคะ ขอบคุณกันที่ของเราและเสือโคร่งขาวทั้งสองตัวด้วยค่ะ สิงโตขาวเป็นสิงโตประเภทหนึ่งเป็นสิงโตที่มีลักษณะแตกต่างไปจากสิงโตปกติอย่างเด่นได้ชัดคือมีขนสีน้ำตาลอ่อนความสีแดงและด้วยเสือขนาดนี้ที่ยาวและถูกออกแบบใช้ในการตัดขนและเนื้อจากเหยื่อ Take the tongue is super sharp on the front keep a tongue a long appearance and it is designed to help cut carry and meat from prey. ด้านนี้นะคะลำยองขอเดินทรงตัวสวยๆกันสักหนึ่งรอบเลยค่ะ Come on this way ลำยอง มาเริ่มเดินกันเลยนะคะลำยองตกลงไปลงน้ำนะคะฉันจะมีการส่งที่เดียวค่ะส่งตัวก็คือ can spring along jump of 3 to 4 meters and can also jump over obstacle for a leg ด้านบนกันเลยนะคะ Let's go ยาดา ขึ้นไปแล้วค่ะ และเสือยังสามารถกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้อย่างคล่องแคล่วไม่ต้องศีรษะสามารถของเรานะคะยาย่าตามคู่มือไปทางด้านนู้นกันเลยนะคะ มาลองลุ้นกันเลยค่ะว่ายาย่าจะกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้สำเร็จหรือไม่นะคะขึ้นช้างกันแล้วค่ะ และโค้งกระโดดกลับมาสวยๆรอบสุดท้ายกันเลยนะคะ One more time ยาย่า Something jumping high of
And one is too many lemurs. เราไม่เห็นอะไร ฮัลโหล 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 กินแล้วก็เป็นน้ำ อ๋อทำไมยังไม่ไปในน้ำอ่ะ
ยังกินไม่เสร็จ
ก็อยู่ตรงนั้นอีกไง ทำไมมันไม่มองอ่ะ อ๋อทำไมกินลีฟอ่ะ
เออกินได้เขากินได้
คิปโปโปกินอะไรได้ไปหมดเลยเหรอ กินคนก็ได้เหรอ
เขาไม่กินคนหรอกเขากินแต่พืช
เขากินอะไรในพื้นเหรอ
กินแต่พืชI mean veg vegan อะ veggie
อะไรที่มันเปียกเหรอ
ไม่
Why the fox not move อ่ะ
แล้วสง่าน่าเกรงขาม จึงมีสมญาว่าเจ้าแห่งสัตว์ป่า การคำรามเป็นการช่วยปกป้องอาณาเขตและช่วยเรียกสิงโตเพศเมียในฤดูผสมพันธุ์อีกด้วย ชอบอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงตามทุ่งโล่งนิสัยไม่กล้าหาญนัก ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการนอนหลับพักผ่อนออกล่าเหยื่อเมื่อ
In the wild.
เพศเมีย
These are how the lion earned their name, the king of the jungle.
มีหางยาว สามารถใช้หางจับเกาะต้นไม้ได้เป็นอย่างดี หมีขอเป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืน ส่วนเวลากลางวัน
4 ตัว
มันมักจะนอน
อาศัยกระจัดกระจายอยู่บริเวณประเทศแถบแอฟริกา
The African serval is a
It just has a genetic mutation than other large cats, which may explain why they appear to enjoy baiting. Unfortunately, tigers are killed illegally by humans for their skins and genital organs, believing it would revive man's libido.
老虎，老虎是大型猫科动物之一，它们通常栖息在森林、草原或沼泽地。
อีกมือนึงด้วยอีกมือนึงด้วย
ในรูปแบบของ The Cowboy Show ใจ มีดนี่ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นในการดำรงชีพ ไม่ว่าจะใช้แร่เนื้อเพื่อประกอบอาหาร ใช้ตัดฟืนก่อไฟ เพื่อให้ความอบอุ่นกับร่างกายในยามค่ำคืน และก็ยังใช้เป็นอาวุธในการป้องกันตัวได้อีกด้วย
The cowboy comes with his trusty knife. He is showing a knife wielding skill. The cowboys use a knife to cut meat for cooking.
อาวุธนี้ก็ถือว่าเป็นอาวุธประจำกายของคาวบอย มีไว้เพื่อป้องกันตัว ป้องกันโจรผู้ร้ายที่จะมาปล้นชิงฝูงปศุสัตว์ของเขา
And here comes is the equipment that is necessary of cowboys. That is a gun.
ต้องได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี และก็ต้องมีผู้ที่มีประสบการณ์คอยให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด
Next is wielding a fire knife. It's very dangerous.
Yeah.
Don't copy it by yourself. Must be a well-trained person.
这就是牛仔使用火刀的方式，这只是一场表演，是文化。
สบาย ต้องทำการรักษาพยาบาล หรือจะมาตัดเขากระทับเบอร์เราต้องใช้เชือกผูกบาดคล้องแล้วก็มัดให้แน่น ก่อนที่จะทำกิจกรรมดังกล่าว
This is a little cowgirl. She is showing the lasso. It is a skill in using a rope. They use rope to tie animals. Big circle. They
ผู้เล่นต้องใช้กำลังแขนเอาโยนไปแล้ว เอาสัก10 ครั้งจะได้หรือเปล่า
ว้าว
7 8 9โอเคผ่านไปได้ สบายสบาย มันต้องแบบนี้ไอ้น้อง เสียงดังฟังชัด ลีลาพลิ้วไหวเลยทีเดียว
This is a pencil. It's called Stuffy. It's louder and blower.
这是牛仔使用双手电子的方式。这就是牛仔用电子倒树叶的方式。
ใบที่หนึ่งผ่านไปใบที่สองมา วาดนี่ดวงตาหรือว่าหน้าตาหล่อเหลานี่เสียโฉมได้ ไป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  โอ้ โอ้ ขออีกครั้งหนึ่งขอเสียงตบมือหน่อยว่าอย่างนั้นเอา กล้าเสี่ยงกล้าเสี่ยง เอาให้ดีนะเอาให้ดีนะ ไม่เอาถูกของแล้วถูกของแล้ว เอา โอ้โห เดี๋ยว แบบนี้ต้องแบบนี้ โฟกัสดีๆ โฟกัสดีๆเอาไปต่อได้อีก ยังเล็กได้อีกยังเล็กได้อีก ไป ยังไม่พอเอาขาเกิดฉีกออกฉีกออก นี่ต้องเล็กๆแบบนี้อ้าว มาลุ้นดูว่าจะโดนนิ้วหรือว่า โดนกระดาษ ไป
这是最大电子，能发出大声。
เรามาลุ้นดูใบที่หนึ่งเขาจะทำได้ไหม ใบที่หนึ่งผ่านไป ใบที่สองมา ใบที่สองก็ไม่พลาดฝากคาดถอดหมวกด้วย โอ้โห ผ่านไปสามใบสามรอบ
Throw it.
ไม่ได้ด้วย
Bye bye night safari. Bye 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 เร็ว bye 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 bye.
Spotted hyenas. Spotted.